สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวดีมาแชร์ให้กับทุกท่านที่มีบัตรคนจนให้ได้รับทราบกันนะครับ ก็เตรียมเฮกันได้เลยนะครับ รัฐบาลใจดี ก็เตรียมเยียวยารอบใหม่ ใครมีบัตรคนจนนะครับ จะได้ใช้ไฟฟรี ใช้น้ำมันฟรีตามเกณฑ์นะครับ เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเยอะๆนะครับ รัฐบาลก็เตรียมออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนอีกแล้วนะครับ โดยใครที่มีบัตรคนจนก็จะได้เฮนะครับ จะได้เติมน้ำมันฟรีใช้ไฟฟรี โดยรถที่จะใช้น้ำมันนะครับ ก็มีมากถึง 21 ล้านคันนะครับ นายสุพัฒนพงษ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเผย กระทรวงพลังงานกำลังหารือกับกระทรวงการคลัง เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกประมาณ 21 ล้านคัน ผ่านผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี หลังจากประชุมกับกระทรวงพลังงานระดมปตท.กฟผ.จัดแคมเปญรวมพลังคนไทยลดใช้พลังงานหาร 2 รับมือกับวิกฤตว่า สำหรับกลุ่มผู้ใช้น้ำมันเบนซิน กระทรวงพลังงานกำลังหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกประมาณ 21 ล้านคันนะครับ ผ่านผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นกัน ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลจำนวนรถกับผู้ถือบัตรให้สอดคล้องกับงบประมาณนะครับ คาดว่าจะมีความชัดเจนโดยเร็วที่สุด ส่วนนายคมกฤษตันตระวานิชนะครับเลขาธิการกรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะโฆษกกกพ.กล่าวว่า กกพ.มีแนวคิดจะช่วยประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าระดับไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือน หรือคิดเป็นประมาณ 1,200 บาทต่อเดือน ให้อยู่ราคาเดิมนะครับ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างจัดหางบประมาณว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับ 2 มาตรการนะครับที่รัฐบาลจะเยียวยารอบใหม่ สำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนก็คือเติมน้ำมันฟรีนะครับให้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่มีอยู่ประมาณ 21 ล้านคันนะครับส่วนไฟฟ้านะครับประชาชนทั่วไปที่ใช้ไฟไม่เกิน 300 ต่อหน่วยนะครับหรือประมาณเดือนละ 1,200 บาท ก็อาจจะต้องไม่ต้องจ่ายนะครับ เพราะว่ารัฐบาลก็จะดูแลตรงส่วนนี้เพื่อแบ่งเบาภาระของประชาชนก็ถ้าช่วยได้นะครับก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันก็แพงมากนะครับเบนซินเนี่ย2 ลิตรนี่ก็ปาเข้าไปเกือบ100 บาทแล้วนะครับ ส่วนไฟฟ้านี่ก็ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ก็มันก็จะราคาแพงกว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่รัฐบาลก็เตรียมช่วยเหลือนะครับ นี่ก็เป็นข่าวบัตรคนจนล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ